ลุงข้างบ้าน สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องลุงข้างบ้านอยู่แล้วนะครับหากพูดถึงขุนแผนแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของการเป็นนักรักนักรบแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องนึกถึงก็คือคาถาอาคมของขุนแผนครับเพราะขุนแผนมีคาถาอาคมมีของศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยแน่นอนว่าขุนแผนคงไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดครับวันนี้ผมเลยจะมาเล่าให้ฟังว่าขุนแผนเรียนวิชามาจากไหนใครเป็นคนสอนและอาจารย์แต่ละคนสอนวิชาอะไรให้กับขุนแผนบ้างเชิญมารับฟังกันได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากกด subscribe เพื่อติดตามรับชมเนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ เริ่มเรื่องตอนขุนแผนอายุได้สิบห้าปีครับตอนนั้นยังใช้ชื่อเดิมว่าพลายแก้วอยู่นะครับอาศัยอยู่กับนางทองประศรีผู้เป็นแม่ที่กาญจนบุรีพลายแก้วอยากจะเป็นทหารเหมือนพ่อจึงอ้อนวอนนางทองประศรีว่าจะขอบวชเรียนเป็นศิษย์พระสงฆ์ที่มีวิชาดีนางทองประศรีก็ดีใจครับที่ลูกใฝ่เรียนมานึกดูแล้วก็เห็นว่าท่านสมภารบุญวัดส้มใหญ่จังหวัดกาญจนบุรีมีความชำนาญในการนั่งทางในอีกทั้งมีวิชาความรู้ในด้านการรบมีคาถาอยู่ยงคงกระพันจึงพาพลายแก้วไปขอบวชเรียนกับท่านสมภารครับตอนนี้จากพลายแก้วก็กลายเป็นเณรแก้วแล้วนะครับและท่านสมภารบุญวัดส้มใหญ่ก็ถือเป็นอาจารย์คนแรกที่สอนวิชาอาคมให้แก่เณรแก้วหรือขุนแผนนั่นเองครับ เณรแก้วเป็นคนปัญญาดีอ่านเขียนเรียนรู้ได้เร็วจนอาจารย์ถึงกับขยาดในความเฉลียวฉลาดครับไม่ถึงหนึ่งปีก็เรียนวิชาจากสมภารบุญจนหมดไส้หมดพุงไม่เหลืออะไรให้สอนในวรรณคดีตอนนี้ไม่ได้บอกไว้นะครับว่าเรียนวิชาอะไรบ้างจากสมภารบุญแต่จากคำพูดของนางทองประศรีที่บอกว่าท่านสมภารบุญเก่งในด้านการนั่งทางในมีวิชาในการรบและคาถาอยู่ยงคงกระพันก็คงจะสอนวิชาเหล่านี้ให้กับเณรแก้วครับ สมภารบุญเหลือแต่ตำราเล่มใหญ่ที่ท่านเก็บไว้ตั้งแต่สมัยยังหนุ่มตำราเล่มนี้ท่านบอกว่าท่านหวงแหนมากไม่เคยให้ใครเลยในนั้นบรรจุหัวใจพระคาถาร้อยแปดประการใช้สำหรับปลุกเสกผ้ายันและของขลังคาถาอยู่ยงคงกระพันวิชาการปล้นสะดมและการเลี้ยงโหงพราย สมภารบุญท่านบอกว่าท่านรักเณรแก้วจึงยกตำราเล่มนี้ให้เณรแก้วเอาไปศึกษาครับ เณรแก้วได้ตำราจากอาจารย์แล้วคิดว่าอยากจะได้วิชาความรู้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมจึงไปกราบลาสมภารบุญขอไปเรียนวิชาเพิ่มเติมนางทองประศรีจึงพาไปฝากตัวเป็นศิษย์สมภารมีวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีสมภารมีวัดป่าเลไลก็คืออาจารย์คนที่สองของขุนแผนครับ ด้วยความเฉลียวฉลาดและขยันหมั่นเพียรเณรแก้วอยู่วัดป่าเลไลได้สามเดือนก็หัดเทศจนจำได้ขึ้นใจ สามารถเทศมหาชาติได้ไพเราะสนอหู ไปเทศที่ไหนคนก็ไปรอฟัง เณรแก้วเรียนการอ่านการเขียนจากที่นี่จนชำนาญ เรียนตำราพิชัยสงคราม เรียนการดูฤกษ์ดูยาม คาถาอยู่ยงคงกระพัน คาถาล่องหนหายตัว การผูกหุ่นพยนต์ชัยรบ คาถาเสกเป่าผูกใจให้ผู้หญิงรัก แต่ท่านสมภารกำชับไปครับว่า เรียนวิชานี้แล้วห้ามไปยุ่งกับลูกเมียคนอื่นเด็ดขาด จะเห็นได้ว่าเณรแก้วเรียนวิชาคาถาอาคมจากสมภารมีวัดป่าเลไลเยอะมากเลยนะครับ เรียนแล้วก็ต้องมีการทดสอบความสามารถเหมือนเราสอบกลางภาคปลายภาคกันนะครับ สมภารมีได้ทำการทดสอบวิชาของเณรแก้ว โดยคายชานหมากที่เคี้ยวแล้วเนี่ยให้เณรแก้วกิน พอเณรแก้วรับมากิน สมภารมีก็ใช้สากต่อยหัวเณรแก้วสุดกำลัง ปรากฏว่าหัวไม่แตกไม่บิน หัวแข็งเหมือนเอาสากไปทุบหิน ท่านสมภารหัวเราะดีใจว่าเณรแก้วเล่าเรียนวิชาจนขลังจริง อาวุธทำร้ายไม่เข้า แต่ก็มีเหตุให้เณรแก้วต้องไปเรียนวิชากับอาจารย์คนที่สามครับ พออยู่วัดป่าเลไลที่ช่วงหนึ่งก็เกิดความเกิดคดีขึ้น เณรแก้วถูกจับได้ว่านัวเนียอยู่กับนางสายทองพี่เลี้ยงนางวันทองบนกุฏิ ผ้าผ่อนหลุดลุ่ย สมภารมีรู้เข้าจึงไล่ตะเพิดจนต้องหนีออกจากวัด เณรแก้วรู้ตัวครับว่ายังเรียนวิชาอาคมได้ไม่เชี่ยวชาญ นึกถึงคำที่แม่บอกว่าขรัวตาคงวัดแคเป็นผู้มีวิชาความรู้ดีเยี่ยม อีกทั้งเคยเป็นเพื่อนสนิทของบิดา จึงหนีไปอยู่ที่วัดแคเรียนวิชากับขรัวตาคงครับ วิชาที่เณรแก้วเรียนที่นี่ก็มีวิชาสะกดทัพ วิชาปลุกผี การผูกหุ่นพยนต์ คาถาปัทมังกำบังตน คาถาอยู่ยงคงกระพัน สะเดาะกลอนประตู สะเดาะโซ่กุญแจ ตำราพิชัยสงคราม ศึกษากลศึกการคุมทัพ การดูฤกษ์ยาม เสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตน คาถามหาละลวย คาถาณจังงัง คาถาล่องหนหายตัว การถอนอาถรรพ์ การเลี้ยงผีพราย จะเห็นว่าบางวิชาก็เคยเรียนมาจากวัดป่าเลไลบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ชำนาญมาก พอมาอยู่วัดแคจึงศึกษาเล่าเรียนจนชำนาญอย่างถ่องแท้ครับ สรุปแล้วเณรแก้วเรียนวิชาอาคมมาจากสามวัดสามอาจารย์ คือสมภารบุญวัดส้มใหญ่จังหวัดกาญจนบุรี สมภารมีวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี และขรัวตาคงวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีครับ อีกทั้งยังเป็นคนเฉลียวฉลาดได้ศึกษาตำราต่างๆด้วยตนเอง จึงเป็นคนที่มีคาถาอาคมแกร่งกล้า และออกรบสู้ศึกเก่ง เพราะรู้จักกลยุทธ์ในการรบจากตำราพิชัยสงคราม นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เรื่องขุนแผนเรียนวิชาอาคมจากไหน ทำไมถึงเก่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ